สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาเปิดวอล์กแรกที่ หมู่บ้านชาวประมง ไปไปดูรีวิวห้องกัน ส่วนที่พักเขาก็จะจัดหมอนไว้ให้นะครับหมอน ก็จะมีหมอนแล้วก็มีผ้าห่ม มีผ้าขนหนู สามอย่างให้เรา อันนี้ก็จะเป็นห้องสาวๆไปดูห้องสาวๆกันหน่อย ห้องสาวๆ มาดูห้องหนุ่มๆกันบ้าง ห้องหนุ่มๆหนุ่มๆวันนี้เรามากันสี่คนนะครับสี่คน สี่คน เป็นห้องหนุ่มๆห้องทุกห้องก็จะมีแอร์นะครับมีแอร์ สองห้องเลยมีแอร์ เจ้าของใจดีมาก ส่วนบ้านพักเขาก็จะมีสองหลังอีกหลังหนึ่งจะเป็นหลังตรงนู้น มีไฟให้นะครับ ห้องน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดมาก ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดแบบเรามากันเยอะๆนะครับก็จะมีที่แปรงฟันตอนเช้า ตรงนี้ แปรงฟันรอได้ ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์ loft ก็จะมีห้องน้ำแบบนั่งยองนะครับแล้วก็ที่อาบน้ำแต่ห้องนี้จะไม่มี เครื่องทำน้ำอุ่น แต่ส่วนอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งจะเป็นชักโครก ชักโครกนะครับสะอาดมาก มีราวแขวน มีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ผมอาบไปแล้วมันเปิดไม่ได้ไม่รู้มันเปิดตรงไหน เดี๋ยวใครจะมาก็มาครับอยู่ที่จันทร์มีครัวให้มีตู้เย็นมีจานพร้อม ตู้เย็นก็ใหญ่ ประมาณนี้ ดูรอบๆรอบๆบ้าน จะมืดหน่อยครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวบ้านเองนะครับที่เขา กลางคืนก็จะเป็นอย่างนี้มืดๆไฟกลางคืน วันนี้เราก็จะมี ปาร์ตี้กินอะไรกันเล็กน้อยส่วนเราได้บ้านหลัง A นะครับ A อันนี้สมาชิกของเรา โอเค เดี๋ยวปิด ไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำนะครับ ทางน้ำ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดู
เวลาเราพายใช่ค่ะมันก็จะไป ไปซ้ายไปขวาไปขวาไปซ้าย แต่ก่อนที่เราจะยืนให้เรานั่ง นั่งพายจนชินก่อน จนรู้สึกว่าเราควบคุมทิศทางได้แล้ว แล้วเราค่อยยืน เวลาเวลานั่งพายเนี่ย ถ้าถ้าถ้าปรับสูงไปเนี่ยมันจะมันจะไม่ถนัดเราก็ปรับมาเท่าเดิมก่อนก็ได้
ตอนนี้เราก็มีเรือพายักด้วยนะครับ อันนี้สาวๆอบรม surfboard
ใช่แล้วก็นั่งลงไปก่อน แล้วก็พาย เวลานั่งพายเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอดูหน้าคน surf เล่น surfboard หน่อยครับ แต่ละคน
เขาเรียก support พ่อ
อะไร SUP board เราไม่รู้จักเลย
นั่งเหมือนนั่งเหมือนถ้านั่งไหว้พระค่ะ อ่าธรรมดาเลยแล้วเราก็พาย
อะไรนะหมู่บ้านประมง โฮมสเตย์ จะพาไปเดินไปดูครับ บรรยากาศริมน้ำ ตรงนี้จะเป็นคลอง วันนี้เราก็มีเมนู เอ่อย่างกุ้ง ชาบู กุ้งแช่น้ำปลา
ไปไหนแล้วคุณชนะพา
อยู่ไหนคุณแซมปลามีสวยกว่านี้
อันนี้สมาชิกของเรานะสมาชิกของเรา อันนี้น้องไม้น้องไม้สวัสดีหน่อยจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ในครัวอันนี้ในครัวบรรยากาศตอนกลางคืน ทอดไก่
คุณแฟนจะหยิบใส่ปะ
โดย เชฟน้ำ อันนี้ดื่มน้ำลำไยอยู่ครับดื่มน้ำลำไย อันนี้อะไร
ทอดเป็นไฟรายค่ะ
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายก็มา
แต่เหรอ
เอาตกกระทะพี่ไหม
ร้อนยัง
ตกกระทะพี่ไหมเนี่ย เอาป้าจะได้ลงหรือว่าเอานี้ก่อน จะกินยาก
ไม่ต้องรูปปล่อยอยู่ตรงนี้แหละ
ท้องจะท้องจะได้แซ่บๆไงมันเป็นการดี
ไม่กลัว เดี๋ยวไปมุดอยู่ตรงนี้ล่วงไปข้างล่างอีก
เช้ามาก็ลอยเล่นอยู่เลยนะ